เปิดคำพูดแรกน้องลียาหลังรู้ความจริงพ่อซุกบ้านเล็กซ้ำซากจนถึงขั้นแชทตามมารังควาน ทว่างานนี้นะคะทำเอาธัญญาธัญเรศนั้นถึงขั้นปรึกษาทนายเจมส์นิติธรแก้วโตค่ะหลังจากที่ถูกนักศึกษาหญิงรายหนึ่งส่งข้อความด้วยจุดประสงค์บางอย่างไปหาน้องลียานะคะ ล่าสุดนะคะธัญญาก็ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกแล้วค่ะว่าเด็กอยู่ไม่เป็นการหึงหวงพี่เป๊กสัญชัยไม่มีแล้วเรารับรู้สามีเป็นคนยังไงเรารับได้เราไม่มีหึงหวงผู้หญิงของเขาเลยเราคุยกันแล้วเด็กคนนี้ไม่รู้อิจฉาหรือเปล่าเราเตือนพี่เป๊กเสมอว่าอย่าให้ทนไม่ไหว ธัญญาเผยอีกว่ามีการส่งข้อความมาหาลูกเขาก็ตอบตามมารยาทแต่ล่าสุดเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องส่งมาเรารู้ว่าเขาอยู่ฐานะอะไรมันล้ำเส้นไปไหมเมื่อก่อนไม่เคยยุ่งมีจะส่งข้อความมานานๆส่งมาทีแต่ครั้งนี้ไม่ควรมายุ่งแบบนี้เขามาฝึกงาน3 ปีกว่าเขาอาจรู้สึกว่ารำคาญใจที่มีเราอยู่ในฐานะคนที่เหนือกว่าเขาหรือเปล่าเพราะเขาจะมีข้อความอย่างเรื่องที่ว่าแก่พยายามเปิดตัวตลอดเราพยายามมองข้ามเตือนคนของเราให้ช่วยจัดการอย่าให้ทนไม่ไหวเรารู้เราโมโหขั้นสุดจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่อยากมีข่าวเสียๆแบบนี้อีกแล้วขณะนี้เมื่อมาถึงลูกเราก็ต้องจัดการเพราะเราไม่รู้ว่าจะเข้ามาใกล้ลูกเรากว่านี้หรือส่งข้อความอะไรรุนแรง ทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตปกติไม่ได้ถามพี่เป๊กเลยไม่ได้พูดถึงแม้แต่นิดเดียวส่วนน้องลียาหลังทราบเรื่องก็ได้พูดกับธัญญาว่าเหมือนเมื่อ8 ปีก่อนเลยเนาะแม่ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ร้อนแรงมากๆเลยล่ะค่ะณตอนนี้และแน่นอนนะคะว่าถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ